ต้องขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่กรุณาเล่น Padlet ร่วมกับเรานะคะ ยอดเยี่ยมทุกไอเดียเลย ชอบมากทุกไอเดีย เนื่องจากว่าไอเดียที่อาจารย์ใส่มาเนี่ยเป็นไอเดียที่ถ้าทำแล้วแก้ปัญหาได้เนี่ยอาจารย์จะขายได้ทั้งประเทศอ่ะ ส่วนใหญ่ มันเป็น STEM in Daily Life ที่เราเจอแล้วก็ มันต้องหา solution ที่มันน่าสนใจอ่ะเข้าไปแก้นะคะอาจารย์ ชอบทุกไอเดียเลยนะคะ มีอาจารย์โรงเรียนไหนสนใจที่จะ sharing ไอเดียที่อาจารย์พิมพ์เข้าไปไหมคะ ที่เห็นที่มีคนกดหัวใจเยอะที่สุดตอนนี้ก็จะเรื่องของขยะ คุณก๊อตคะ เราขอให้อาจารย์ทางด้านที่โพสต์เรื่องของขยะมา sharing ไอเดียหน่อยว่าทำยังไงดีนะคะ อาจารย์พอจะมีไอเดียอะไรบ้างคะค่ะ
ได้ อ๋ออาจารย์ครับ การกำจัดขยะเนี่ยเป็นของน้องพิชัยครับ
อ้าวแล้วพี่ชัยไปปักหมุดตรงนั้นเหรอ
ใช่ครับทำเป็นตัวอย่างเฉยๆ
อ้าวเหรอทุกคนเลยชอบของพี่ชัยหมดเลยเรื่องของขยะ โรงงานกำจัดขยะเนี่ย โอเคงั้นเรามีโครงงานของโรงเรียนอื่นๆไหมเอ่ยที่ดูน่าสนใจมีอาจารย์ท่านไหน อยากจะแชร์ริ่งไอเดียไหมคะ
อาจารย์ยกมือได้เลยนะครับ อาจารย์มาริกาครับ แต่ว่าที่โดนใจก็คือการรักษาระดับความสุขของผลไม้ในท้องถิ่น โรงเรียน วารีเชียงใหม่อินเตอร์เนชั่นแนล
อาจารย์จากโรงเรียนวารีคะน้องก๊อตชอบไอเดียของอาจารย์มากเลยอาจารย์ ช่วยมาเล่า story ไอเดียของอาจารย์ให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ โรงเรียนวารีเป็นโรงเรียนอาจารย์บรรณรักษ์หรือเปล่าเอ่ย อาจารย์รัชนกแจ้งว่าส่งไปแล้ว แต่ว่า Padlet มองไม่เห็นสิ่งที่อาจารย์รัชนกพิมพ์ มีไหมเอ่ย พี่ชัยได้แก้ปัญหาให้อาจารย์รัชนกหรือยังเอ่ย หรือเราต้องคลิกให้มัน refresh ไหมให้มันอัปเดต
ต้องรู้ตำแหน่งที่อาจารย์หรือครู ปักหมุดไว้ครับ ว่า ปักหมุดไว้ตรงไหน
อาจารย์รัชนกอยู่ลำปางโรงเรียนบุญยวาทค่ะ
สามารถดู คำตอบของคนอื่นได้ตรง มุมล่างซ้ายนะครับที่เป็น รูป เหมือนรายการครับให้กดคลิกทีหนึ่งแล้วก็เลื่อนหาของตัวเองได้ หรือจะหาของเพื่อนๆก็ได้
อาจารย์จากโรงเรียนสงวนหญิงอยู่ไหมคะ อาจารย์คะอันนี้ก็ดูน่าสนใจนะคะ เพราะว่าเราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย การที่มีไฟ จังหวะที่เราเดินไปเข้าห้องน้ำตอนตีสองอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งโดยเฉพาะน้องก๊อตที่กลัวผีอย่างเงี้ย ถ้าแบบว่าพอเราลงจากเตียงปุ๊บแล้วมีไฟ ด้านล่างใช่ไหมไปจนถึงห้องน้ำก็จะรู้สึกสบายใจขึ้นใช่ไหมจะรู้สึกไม่เสียวๆไหม
ใช่ครับอาจารย์
อันนี้น่าจะมีลูกค้าเยอะอยู่ค่ะ อาจารย์อันนี้ไอเดียดีนะคะ อาจารย์จากสงวนหญิงนะคะ อันนี้ก็เป็น daily life เพราะว่าเราอย่างเช่นผู้สูงวัยเนี่ย อายุ 70-80 อย่างเงี้ย เวลาเขาเข้าห้องน้ำกลางคืนเนี่ย เขาจะควานหาสวิตช์ไฟเปิดอะไรเงี้ย มันไม่สะดวก แต่พอเขาลงจากเตียงปุ๊บ แล้วไฟใต้เตียงมันเปิดอัตโนมัติเนาะ แล้วก็มีเส้นทางไปยังห้องน้ำแล้วก็ไฟแบบว่าด้านล่างเปิดปุ๊บสว่างด้านล่างอะเนาะทำให้เขาสามารถเดินเข้าห้องน้ำไม่สะดุดหกล้มเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของ smart home สำหรับ ผู้สูงวัยนะคะ อาจารย์โจทย์เนี้ยน่าจะเป็นโจทย์ที่น่าจะดี ถ้าอาจารย์เชื่อมโยงกับการนำ IoT หรืออะไรเงี้ยมาใช้ การทำ smart home สำหรับ ผู้สูงวัยนะคะจากสำหรับ elderly อ่ะโจทย์ตัวนี้คิดว่า น่าจะขายได้และขายได้ดีนะคะอันนี้โจทย์นี้ดีมากเลย อันนี้ชอบมากนะคะอาจารย์จากโรงเรียนสงวนหญิงนะคะค่ะ โอเคมี โจทย์ตัวไหนอีกไหมคะอาจารย์ สุธิรักษ์จากบึงโขงหลงทำเกี่ยวกับ Smart Farming อาจารย์สุธิรักษ์จะแชร์สักหน่อยไหมคะอาจารย์อยู่ในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากแล้วยังไม่ได้ไปเที่ยวบึงโขงหลงเลยอยากไปมากอาจารย์สุธิรัตน์อยู่กับเราไหมคะ
อ๋ออยู่ค่ะอาจารย์ ของบึงโขงหลงนี่เรามองการแก้ปัญหาในท้องถิ่นในชุมชนนะคะตอนนี้บึงโขงหลงกำลังเจอปัญหาก็คือ จอกหูหนูอะค่ะมันเพิ่มพื้นที่ ในบึงเยอะขึ้น แล้วมันก็ก่อให้เกิดปัญหาก็คือ ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในบึงอะมันลดลง แล้วเราจะทำอย่างไรให้มันมีการกำจัดจอกหูหนูให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะโดยการนำมาทำเป็น อาหารเลี้ยงเชื้อของเห็ดฟางอะค่ะ เหมือนเราเอามาเพาะเห็ดฟาง เสร็จแล้วพอเพาะเห็ดฟางได้แล้วถ้ามันไปส่งเสริมให้มีรายได้ในชุมชนได้เนี่ยมันก็จะถูกกำจัดโดยที่เรา โดยอัตโนมัติอะค่ะ ซึ่งมันก็จะอยู่ในระดับที่มันพอเหมาะกับ พื้นที่ในบึงโขงหลงได้ มันเหมือนว่าเราป้องกันไม่ให้มันลามมากขึ้นนะคะเดี๋ยวมันจะไปปิดพื้นที่ทั้งหมด จะมีผลกับสัตว์น้ำแล้วก็การ สัญจรไปมาของนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวประมงที่หาปลาในพื้นที่ด้วยค่ะ ขออนุญาตแชร์เท่านี้ค่ะ
อาจารย์สุทธิลักษณ์มันเป็นไอเดียที่โคตรเจ๋งเลยคือมันดีมากอ่ะคือมันดีมากอาจารย์อันเนี้ยอาจารย์ช่วยส่ง STEM in Community เลยอาจารย์ Impact ต่อชุมชนเนี่ยมันมหาศาลล้านเจ็ดแล้วแถมเวลาอาจารย์เอามาประกวดนะอาจารย์มีเห็ดหูหนูเนาะ ปึ้งจาก ไอ้ก้อนจอกที่จอกแหน่ที่อาจารย์ว่ามันมีไปเป็นปัญหาที่ต้องช่วยดูแลเนี่ยอันเนี้ยอาจารย์ Impact มันมหาศาลล้านเจ็ดเลยอ่ะคือมันดีมากอ่ะอาจารย์ชอบมาก จริงๆอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ช่วยพัฒนาข้อเสนอโครงการแล้วก็นำมิติเนี้ยเพราะว่ามันเป็นความเดือดร้อนของชุมชนเนาะแต่อาจารย์สามารถแปลงไอ้ของที่มันสร้างปัญหาแล้วมันไม่มีมูลค่าเนี่ยให้มันกลายเป็นของที่มันเป็นของที่มีมูลค่าเนี่ย อาจารย์สุทธิรัตน์นี่เป็นอาจารย์หนึ่งในดวงใจอีกหนึ่งคนนะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยมักจะเห็นปัญหาแล้วก็มีมิติแล้วก็ สามารถคิด งานวิจัยที่ตอบโจทย์ความต้องการของชุมชนตรงนั้นจริงๆเลยอ่ะอาจารย์มองเห็นโจทย์พวกนี้อยู่ตลอดเวลานะคะอาจารย์ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะชอบมาก อันเนี้ยมันเป็นโจทย์ที่แบบว่าไม่ได้ คือไม่ได้ไปลอกอะไรใครมาแล้วมันเป็นไอเดียที่แบบเกิดจากความเดือดร้อนนะคะอาจารย์ขาชื่นชมมากเลยค่ะยอดเยี่ยมเดี๋ยว ช่วงบ่ายนี้เนี่ยอยากจะให้อาจารย์ช่วยกรอก โครงแบบฟอร์มโครงงานเดี๋ยวอาจารย์ทุกคนจะได้กรอกแบบฟอร์มโครงงานกันนะคะแต่ว่าโจทย์ของอาจารย์สุธิรัตน์เนี่ยชัดเจนมากแล้วก็ดูแล้วมีผู้ใช้ประโยชน์แล้วแถม Product เนี่ยมีกระบวนการแล้วไปจนถึงมันมีของที่จะขายได้ด้วยอ่ะอือฮึ เฮ้ยอันเนี้ยเจ๋งนะคะอาจารย์ชอบมากค่ะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ มีไอเดียจากที่อื่นอีกไหมคะที่อาจารย์อยากจะ sharing ค่ะ น้องก๊อตชอบไอเดียที่ไหนอีกบ้างคะ
อีกอันนึงน่าจะโดนใจคุณแม่บ้านนะครับอาจารย์ก็คือว่า ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเพราะต้องนั่งพับผ้าของโรงเรียนมารีวิทยา
อาจารย์มารีวิทยา อยู่กับเราไหมคะแล้วเราจะแก้ปัญหานั่งพับผ้าได้ยังไงบ้างเอ่ย เรามาฟังไอเดียกันหน่อยนะคะ เป็นเครื่องพับผ้าอัตโนมัติอันนี้ดีมากเลยนะอาจารย์เพราะว่า อาจารย์รู้ไหมว่าเครื่องมือลักษณะนี้เนี่ยมันเหมาะมากสำหรับ งานด้านโรงแรมอ่ะเพราะว่าโรงแรมทุกแห่งเนี่ยมันจะมีเครื่องซักผ้าผ้าเช็ดตัวอะไรพวกนี้แล้วถ้ามันมีเครื่องพับผ้าอัตโนมัติเนี่ยมันก็จะเข้าสู่ระบบเครื่องพับผ้าอัตโนมัติซึ่งทุกโรงแรมนะคะที่ไม่ได้ใช้บริการเอาผ้าไปซักข้างนอกเนี่ยก็จะต้องซื้อเครื่องพับผ้าอัตโนมัติ อันนี้มันดีมากค่ะอาจารย์ แต่ว่าทำอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวต้องไปค้นหาอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ชอบมากนะคะแล้วก็จะมีลักษณะที่มันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ด้วยแล้วก็ user อย่างน้อยเนี่ย user ในระดับโรงแรมนะคะใช้แน่นอนนะคะ อันนี้ดีอันนี้ไอเดียเจ๋งนะคะแล้วก็เป็น daily life ที่ น่าจะเป็นประโยชน์มากในธุรกิจ ท่องเที่ยวและโรงแรมรวมถึงโรงพยาบาลด้วยนะอาจารย์โรงพยาบาลที่มีเตียงจำนวนผู้ป่วยเยอะๆเขาก็จะต้องพับพวกผ้าเช็ดตัวเนาะรวมถึงผ้าปูที่นอนปลอกหมอนอะไรพวกนี้ค่ะถ้ามันมีเครื่องพับผ้าอัตโนมัติพอซักเสร็จมันจะพับให้เลยแล้วมันก็เสร็จอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ย เป็นอุตสาหกรรมได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
น่าจะระดับท้องถิ่นก็น่าจะเป็นธุรกิจประเภทซักอบรีดด้วยไหมครับอาจารย์
ค่ะก็ถ้าเกิดก๊อตอยากจะเปิด ร้านโอโตริในการซักผ้าอะไรอัตโนมัติใช่ไหมแล้วพอซักเสร็จปุ๊บปั่นแห้งเสร็จก็จะพับให้กับลูกค้าเลยแล้วก็แพ็คใส่ถุงซีลเนาะอันนี้ลูกค้าจะต้องติดร้านก๊อตแน่นอนอะไรเงี้ย ดีค่ะอันนี้ก็ดีนะคะค่ะ ชอบมากเลยค่ะโรงเรียนมารีวิทยาค่ะไอเดียเจ๋งค่ะอันนี้อาจารย์ ถ้าอาจารย์คิดว่าอันนี้อาจารย์อยากจะทำจริงๆเนาะแล้วก็สนใจอาจารย์ลองคิดแล้วก็ทำข้อเสนอโครงการมาดูได้ค่ะอันนี้ก็เป็น อาจารย์อาจจะตอบอาจ จะเลือกว่าอาจารย์จะโฟกัสในการเขียนปัญหาที่ความสำคัญและปัญหาในมิติของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือเปล่าหรืออาจารย์จะคิดลักษณะเป็น daily life ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันของแม่บ้าน เหมือนกับทุกบ้านต้องมีหม้อหุงข้าวในอนาคตอาจจะเป็นทุกบ้านจะต้องมีเครื่องพับผ้าอะไรอย่างนี้เนาะ อาจจะเป็นไปได้ถ้ามัน low cost ค่ะอาจารย์ค่ะ มี เดี๋ยวตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะcapture ดาวน์โหลดเรียกว่า Padlet มันดาวน์โหลดออกมาได้นะคะอาจารย์พอเราดาวน์โหลดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ใน Facebook ให้อาจารย์ไปดาวน์โหลดได้เลยรวมถึงใน Google Classroom นะคะดังนั้นสิ่งที่อาจารย์ทำเพื่อนๆอาจารย์ที่มีไอเดียเจ๋งๆเนี่ย เรากลับไปดูนะคะเป็นก็ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ค่ะอาจารย์ค่ะ เพราะว่าแต่ละที่แต่ละสถานที่แต่ละโรงเรียนก็จะมีโจทย์ที่มีความสำคัญไม่เหมือนกันค่ะอาจารย์ค่ะ อาจารย์กฤษณเดชมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมใน section นี้ไหม ถ้าไม่มีนะคะเดี๋ยวขอ อธิบายเกี่ยวกับ STEM in Industry นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายค่ะอาจารย์คือตอนนี้พอดีมัน 11:30 ไม่อยากจะกระโดดไปในเรื่องของการเขียนข้อเสนอโครงการเพราะว่าถ้ากระโดดไปเนี่ยมันจะยาว ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยจะอธิบาย ตัวแบบฟอร์มข้อเสนอโครงการนะคะอาจารย์แล้วก็จะให้อาจารย์แต่ละคนเนี่ยกรอกแบบฟอร์ม ทีนี้ช่วงบ่ายมันจะมีเรื่องของการ search หาลิขสิทธิ์สิทธิบัตร อย่างเช่น มีคนเคยทำหรือยังการนำจอกแหนมาอัดเป็น อาหารสำหรับ อะไรนะสำหรับเห็ดอะไรเงี้ยอาจารย์สุทธิรัตน์จะได้ไปค้นหาดูว่า สุดลิขสิทธิ์สิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรที่เขาทำใกล้เคียงกันมันมีไหมถ้ามันไม่มีก็แสดงว่าของเราใหม่ถูกไหมอาจารย์ในอย่างน้อยในบริบทของประเทศไทยอ่ะทำให้อาจารย์สามารถรู้ได้เลยว่าถ้าอาจารย์ทำออกมาเนี่ยของอาจารย์ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์สิทธิบัตรอย่างเงี้ยค่ะนะคะอันนี้เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายสองเราได้เชิญคุณเล็กมานำเสนอให้ฟังนะคะทีนี้ เพื่อไม่อยากให้มันกระโดดเนื้อหาไปเป็น ไปเป็นการอธิบาย พี่ชัยคะเดี๋ยวเราจะหยุดการคุณครูสามารถเข้ามากรอกใน Padlet ได้อีกนะคะแล้วเดี๋ยวน้องพี่ชัยจะดาวน์โหลดออกมาแล้วก็แปะลงไปใน Google Classroom รวมถึงแปะเข้าไปใน Facebook นะคะเป็นชิ้นงานที่เป็นผลงานที่ เราดำเนินการอันนี้คือตัวอย่างของโรงเรียนที่จะส่งประกวดนะคะจะเห็นว่ามันก็กระจายไปตามภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนะคะจริงๆภาคอีสานมีเยอะกว่านี้นะคะเพราะว่าคุณครูภาคอีสานสมัครมาเยอะมากนะคะ ไม่แน่ใจว่าทำไม มันกระจาย ลงภาคกลางเยอะกว่าภาคอีสานแต่จริงๆพื้นหรือว่าส่วนที่เราเห็นเป็นภาคอีสานแล้วไม่แน่ใจ มีภาคอีสานอยู่ไม่กี่โรงเรียนนะคะแต่ว่าจริงๆคุณครูภาคอีสานสมัครมาค่อนข้างเยอะมากนะคะ โอเคทีนี้ภาคเหนือก็จะกระจุกอยู่เป็นเหนือตอนบนนะคะค่ะ โจทย์เนี่ยมันมี3ด้านค่ะอาจารย์นะคะด้านที่เราคุยกันมาทั้งเช้าเลยเนี่ยเพื่อเป็นตุ๊กตาก็คือด้าน STEM in Daily Life นะคะทีนี้ด้านที่2เนี่ยมันจะเป็นด้านอุตสาหกรรมนะคะเป็นSTEM in Industry Problem นะคะ Industrial Problem ก็คือเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมอย่างเช่นอุตสาหกรรม ด้านธุรกิจท่องเที่ยวนะคะด้านธุรกิจสุขภาพเมื่อกี้ จริงๆมันก็ก้ำกึ่งเนาะอย่างเช่นอาจารย์ที่สงวนหญิงเขาสนใจเรื่องของ ไฟที่จะเปิดอัตโนมัติเวลา เราตื่นนอนตอนกลางคืนนะคะถ้าเกิดอาจารย์มองว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นอุตสาหกรรม ที่จะตอบโจทย์ สังคมผู้สูงวัยซึ่งตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแล้วอาจารย์อายุเฉลี่ยของคนไทยอยู่ที่ 72.5 ปีคือแก่มากคือ 72 ดังนั้นถ้าอาจารย์สุจิรัตน์จะเกษียณด้วยอายุ 60 เนี่ยอาจารย์ยังสาวมากอยู่เลยนะคะเพราะว่าประเทศไทยอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 72 แล้วค่ะนะคะอันนี้ก็จะเห็นว่า ในความเป็นจริงอ่ะเราอาจจะต้อง move อายุการเกษียณอายุเนาะไปเป็น 65 หรือไม่ก็ 70 ปีในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะอาจารย์เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 72.5 ปีนะคะ ดังนั้นการทำสเต็มนะคะการทำนวัตกรรมที่เป็นสเต็มแล้วก็ตอบโจทย์ผู้สูงวัยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตลาดใหญ่ในอนาคตจริงๆมันเป็นตลาดใหญ่ในปัจจุบันนี้แล้วนะคะอันนี้ก็ ถ้าเกิดใครขับเคลื่อน ขยับตัวก่อนก็ถือว่ารวยก่อนค่ะอาจารย์นะคะถ้าอาจารย์ขับเคลื่อนตอนที่ผู้สูงวัย 50% ในประเทศเนี่ยอาจารย์ก็ช้าไปแล้วเพราะว่าคนที่ได้ลองตลาดได้ปรับแก้ไขผลิตภัณฑ์ได้ลองตลาดได้ออกมาขายก่อนก็ย่อมทำกำไรก่อนนะคะ ในเรื่องของพลังงานทดแทนนะคะเราเจอปัญหาในเรื่องของค่าน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะรถ ตอนนี้รถยนต์ที่เป็นเบนซินก็จ่ายกัน เดิมอาจจะเติม500บาทเนาะอยู่ได้ทั้งอาทิตย์ตอนนี้เนี่ย500บาทอยู่ได้3วันอาจารย์เจอปัญหานั้นไหมนะคะเจออยู่แต่ก่อนอาจจะเติมเต็มถังอยู่ที่ 1,000 บาทเนาะตอนนี้ 3,000 ยังเอาไม่อยู่เลยบางคันนะคะถ้าเครื่องอาจารย์เครื่องใหญ่มากแบบว่า2,200 เนาะถ้า ซีซีอาจารย์เคยซื้ออาจารย์จะมีเจ้าของรถ ที่แบบว่าประมาณ 2,200 ซีซีน้ำมันอยู่ที่น้ำมันเต็มถังเลยนะจะอยู่ที่ประมาณ 3,200 ค่ะอาจารย์ค่อนข้างพอสมควรเลยแหละนะคะ ดังนั้นโจทย์ในเรื่องของพลังงานทดแทนเนี่ยก็สำคัญนะคะอาจารย์อาจจะลองคิดอย่างเช่นตอนนี้อินโดก็ประกาศออกมาแล้วนะว่าเขาเนื่องจากเขาเป็นผู้ส่งออกน้ำมันปาล์มรายใหญ่น่าจะที่สุดของโลกนะน้ำมันปาล์มเนี่ยเขาก็เลยคิดในเรื่องของการนำน้ำมันปาล์มเนี่ยมาใช้ เป็นน้ำมันเป็นพลังงานทดแทนนะคะในเรื่องของการใช้ในเครื่องยนต์เขาอยากจะทำไปถึงเลเวลที่จะใช้น้ำมันปาล์มในเรื่องของการขับเคลื่อนเครื่องบินนะคะซึ่งปกติน้ำมันที่ใช้ขับเคลื่อนเครื่องบินนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะที่มันเป็นคุณภาพสูงมากนะคะอันนี้ดูเหมือนอินโดนีเซียเขาจะขับเคลื่อนไปประมาณนั้นแล้วนะคะในเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลม พลังงานน้ำพลังงานคลื่นนะคะจากทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยก็จะเป็นโจทย์ที่ ยังไงแล้วมันก็เหมาะกับทุกยุคทุกสมัยโดยเฉพาะยุคปัจจุบันที่น้ำมันเชื้อเพลิงราคาสูงมากนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาชุมชนเมื่อกี้อาจารย์สุทธิรัตน์เนี่ยได้ยกโจทย์ที่มันตอบโจทย์การพัฒนาชุมชนได้ดีมากนะคะอย่างเช่น อาจารย์เขาไปมองเห็นว่าบึงอ่ะมันเริ่มมีปัญหาจอกแหนอะไรเงี้ยแล้วทำให้เกิดน้ำเน่าเสียเพราะว่าพอมันคลุมพื้นที่ผิวของบึงอย่างเงี้ยออกซิเจนที่มันละลายผ่านผิวน้ำเนี่ยมันจะลดลงพอปริมาณออกซิเจนลดลงเนี่ยก็แสดงว่าสัตว์น้ำเนี่ยที่มันหายใจผ่านใช้ออกซิเจนในน้ำที่มันต้องใช้ผ่านเหงือกเนี่ยมันเริ่มมีออกซิเจนไม่พอนะคะพอออกซิเจนไม่พอปุ๊บเนี่ยสุดท้าย ปลามันก็จะต้องตายเพราะว่ามันหายใจไม่ออกนะคะสุดท้ายตัวนี้เนี่ยการ ทีนี้มันจะดีไป มันคงจะดีไม่ได้เนาะถ้าเราไม่เอามันออกมาแล้วก็ทำให้มันกลายไปเป็นอาหารหรืออะไรบางอย่างหรือผลิตกลายเป็นอาหารคนจะได้แห่กันไปเอาออกมาดังนั้นอาจารย์สุธิรัตน์เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในตัวอย่างในการตอบโจทย์ STEM for Community นะคะอันนี้ก็คือผลกระทบเชิงซึ่งถามว่าอาจารย์สุธิรัตน์ตอบโจทย์เชิงอะไรบ้างเชิงสังคมนะคะแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียแล้วก็ปลาตายแล้วก็สัตว์น้ำตายเนาะในเชิงเศรษฐกิจแถมอาจารย์สุธิรัตน์ตอบโจทย์เศรษฐกิจด้วยเพราะว่าอีจอกแหนไม่ได้ขุดขึ้นมาแล้วเอามาทิ้งอยู่บน อะไรนะอยู่บนขอบบึงเนาะจะเอาไปผลิตไปเป็นก้อนที่จะเอาไปเลี้ยงเห็ดหูหนูอันนี้ก็เชิงเศรษฐกิจด้วยเนาะแล้วถามว่าตอบในเชิง Impact ในเชิงสิ่งแวดล้อมด้วยไหมด้วยค่ะเพราะว่าทำให้สัตว์น้ำไม่ตาย diversity ในบึงโขงหลงนะความหลากหลายทางชีวภาพก็ยังสูงอยู่เนาะดังนั้นตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโจทย์หนึ่งโจทย์ตอบ3มิติเลยอันนี้เนี่ยตอบแบบสมบูรณ์แบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ โจทย์ของ น้ำเน่าเสียการจราจรน้ำท่วมนะคะโจทย์ปัญหา หมาแมวเต็มวัดเนี่ยก็อยากจะหาโรงเรียนไปช่วยจัดการเหมือนกันเนาะเพราะบางทีก็เอ็นดูพระเนาะ พระก็มีหมาแมวนั่งมองดูแล้วเมื่อไหร่จะท่านจะฉันเสร็จอะไรเงี้ยพระก็กินแบบว่าไม่ค่อยมีความสุขเนาะเพราะว่าหมามันก็รอท่านฉันให้เสร็จแล้วหมาจะได้กินต่ออะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นตอบโจทย์ในเชิง สังคมค่ะอาจารย์โอเค เดี๋ยวบ่ายนี้ค่ะอาจารย์เดี๋ยววันนี้เราคงจะพักกันแล้วให้อาจารย์ ไปทานข้าวนะคะก่อนเวลา 20 นาทีตอนนี้มัน 11:40 เนาะอาจารย์จะได้มีเวลาพักชั่วโมง 20 นาทีค่ะเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะเริ่มขั้นตอนข้อเสนอโครงงานนะคะแล้วเราก็จะแนะนำทีละ step ไปแล้วก็เราจะให้คือจริงๆอย่างนี้ค่ะอาจารย์อยากจะให้การจัดอบรมเนี่ยมันเป็นในลักษณะที่ว่าอาจารย์สามารถพัฒนาข้อเสนอโครงการ พรุ่งนี้บ่ายเนี่ยคืออาจารย์ทำเกือบเสร็จเลยอ่ะมันจะดีมากเลยแล้วจริงๆแล้วอาจารย์จะได้มีช่องทางในการสอบถาม เราถ้าอาจารย์มีข้อสงสัยว่าอาจารย์พัฒนาอย่างนี้ใช้ได้ไหมอาจารย์จะได้มีช่องทางในการสอบถาม ทีมเรานะคะเราจะได้ ช่วยอาจารย์คิดน่ะเพราะว่าเดี๋ยวพอเราหมดเวิร์กช็อปกันไปอาจารย์ก็มีภารกิจของโรงเรียนเนาะกับนักเรียนอาจารย์ก็จะยุ่งของอาจารย์อีกดังนั้น วันนี้บ่ายไปจนถึงพรุ่งนี้ตอน 3 โมงเนี่ยอาจารย์จะมีเวลาอยู่กับเราประมาณ1วันครึ่งเนี่ยอยากจะให้อาจารย์ใช้เวลาส่วนนี้เขียนข้อเสนอโครงการจนมันเสร็จเวอร์ชั่น ที่เรียกว่าเวอร์ชั่น draft เวอร์ชัน1เลยอ่ะเสร็จเลยอ่ะอาจารย์จะพร้อมมากในการ อาจารย์จะพร้อมมากในการยื่นข้อเสนอโครงการจริงๆในวันที่15สิงหา นะอาจารย์ โดยใจอยากจะทำกันแบบนั้นเลยเพราะว่าจบเวิร์กช็อปเราก็ไม่อยากให้อาจารย์กลับไปเป็นการบ้านแล้วอาจารย์ก็ลืมอ่ะอาจารย์ทำไปกับเราเลยนะคะแล้วเราก็จะอยู่เป็นอาจารย์พี่เลี้ยงให้กับอาจารย์ด้วยค่ะอาจารย์นะคะเนื่องจากเราไม่ได้ส่งโครงงานประกวดเองดังนั้นมันจะไม่มี ภาษาอังกฤษเรียกว่า conflict of interest แปลว่าฉันไม่อยากไปบอกอาจารย์สุทธิรักษ์หรอกเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์สุทธิรักษ์แกได้รางวัลแล้วเราไม่ได้รางวัลอะไรเงี้ยเราไม่ได้ส่งประกวดดังนั้นเราจะไม่มีไอเดียที่ว่าเราต้อง แอบแอบกีดกันอาจารย์คนนั้นคนนี้ไม่มีนะคะดังนั้นเราจะเป็นกลางค่ะอาจารย์ค่ะนะคะ อาจารย์ขาอาจารย์ยอดเยี่ยมมากและอาจารย์ทำได้รวดเร็วมากดังนั้นอาจารย์จะได้สิทธิ์ในการไปพักเที่ยงเยอะกว่าปกติ15นาทีนะคะ กรอสเดี๋ยวเราเจอกับอาจารย์อีกทีหนึ่งนะคะตอน บ่ายโมงตรง อาจารย์มีคำถามอย่างอื่นไหมคะ
มีอาจารย์บางท่านนะครับแจ้งมาว่าไม่สามารถเปิดไมค์เปิดกล้องได้นะครับถ้าเกิดว่าอาจารย์มีคำถามเนี่ยอาจารย์ทิ้งข้อความไว้ในแชทก็ได้นะครับอาจารย์ ระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งกิจกรรมของช่วงบ่ายคร่าวๆนะครับก็บ่ายโมงนะครับจะเป็นข้อเสนอโครงการนะครับจะให้อาจารย์ทุกท่านเนี่ยทำข้อเสนอโครงการใน เรื่องของโครงงานที่อาจารย์สนใจนะครับแล้วก็ บ่ายสองนะครับจะเป็นวิทยากรพิเศษนะครับคุณพันศกร จันทวิโรจน์นะครับจะเป็น รองผู้จัดการฝ่ายจัดการทรัพย์สินทางปัญญาและนวัตกรรมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ไม่ทราบว่าอาจารย์ท่านอื่นมีคำถามอะไรอีกไหมครับ เราจะกลับมาพร้อมกันในห้องประชุมเดิมนะครับตอน 13 นาฬิกาตรงนะครับ
ได้ค่ะเรา ขอพักช่วงเช้าแล้วก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะอาจารย์ยอดเยี่ยมมากนะคะเช้านี้แล้วก็อาจารย์ใช้Collaborative tool นะคะได้คล่องแคล่วมากประทับใจที่สุดเลยค่ะแล้วก็ไอเดียของอาจารย์ทุกท่านนะคะยอดเยี่ยมมากนะคะคิดว่าทุกท่านที่เขียนมาถึงแม้จะเป็นไอเดียแบบอย่างเร็วๆเนาะแต่ไอเดียของอาจารย์เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาไปเป็น ข้อเสนอโครงงาน STEM ศึกษาและส่งเข้าประกวดได้เลยค่ะนะคะ หวังว่าอาจารย์จะต้องส่งคนละไม่ต่ำกว่า2โครงงานเนาะเรา มีความคาดหวังด้วยความที่อาจารย์เป็นอาจารย์แชมเปี้ยนกันค่ะอาจารย์คงมีของในใจนะคะอย่างน้อยส่งคนละ1โครงงาน สำหรับอาจารย์แชมเปี้ยนที่มีมากกว่า1นะคะก็อย่างน้อยก็อาจจะขอคนละ2โครงงานนะคะอาจารย์เดี๋ยวบ่ายนี้เราเจอกันเรื่องของ แบบฟอร์มแล้วก็การกรอกแต่ละ section ค่ะนะคะขออนุญาตให้อาจารย์ทานอาหารเที่ยงอย่างอร่อยอร่อยนะคะขอบคุณค่ะค่ะเดี๋ยวเจอกันบ่ายนี้ค่ะ